ตังหันหน้ามา โอเค เดินดีๆนะคะ
แล้วก็ที่เราแกะจริงๆแม่ไปซื้อมาเส้นเนี่ยแกะเหลือไปอยู่ตรงนู้นเลย
ไหน
นู่นเนี่ย แกะเหลือไปอยู่ตรงนู้น
ไป let's go นะคะ
จะไปดูหนังอะ
มีตัง
ปล่อยแชร์ hotspot ให้คอมพิวเตอร์ได้ไม่ใช่เหรอแม่
ใช่
ทำไมเหรอพูดตามกันนะคะ
เออ
หมุนอีกลูก หมุนอีก หมุนให้แบบ อ่า แกะได้ไหมคะ
ให้พ่อแกะ ให้หน่อย นี่เราจะมาให้
ว้าว เยอะจัง ไหนดูซิน้องตังหันมา เยอะมาก
มีแค่นี้เองเป็น
ถึงแล้ว โอเค
ใครจะไป
ปลาเยอะมากเลย